สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องถุงเงินพารวย คลิปนี้จะพาไปตามตัวเลขแนวทางของแม่หมอเนาะค่ะ เลขแม่หมอนี่ เงินพารวยลงช่องไป แต่ตองงวดเลยเนาะค่ะเนาะตัวเลขของแม่หมอเด้อค่ะ ไปตามตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ โค้งสุดท้าย เพิ่นให้โค้งสุดท้ายมาเนาะค่ะเนาะ กะ ขอบคุณช่องพี่นนทิยาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางของแม่หมอมาลงช่องเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่บ่ทันได้ เห็นตัวเลขแม่หมอ ในคลิปแรกที่ลงตองงวดเนาะค่ะ ก็ให้มาเบิ่งคลิปนี้เลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้จะมีโค้งสุดท้ายแล้วก็ ที่ลงไปก้อนหน้านั้นแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเอามาลงให้เบิ่งในคลิปนี้เลย ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางกะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆเด้อค่ะ ผู้ใดมีแนวทางตัวเลขแม่นๆเนาะค่ะเนาะตัวเลขแม่นๆตัวเลขดีๆเนาะค่ะกะ มาฝากช่องถุงเงินพารวยลงได้เนาะค่ะเนาะ เลขหน่อยคู่เลขบ่หลายคู่ หรือเลขหลักร้อยแม่นๆเลขล่างอย่างเงี้ยค่ะล่างบนตัวเดียวอย่างสี่เนาะค่ะเนาะ หรือเลขวิ่งแม่นๆเนาะค่ะกะฝากมาลงช่องถุงเงินพารวยได้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศทงไฮทงนาก่อนเนาะค่ะเนาะอูแดดแห้งมากเด้อค่ะตอนนี้ฝนฝนน่าจะบ่มีแล้วเนาะค่ะตอนนี้มีแต่แดด ยามมื้อเช้าอากาศเย็น พอ เที่ยงมาจักหน่อยแดดแห้งเลยเนาะค่ะ แดดแห้งค่ะแป๊บเดียวเองเนาะค่ะจากน้ำล้นจากน้ำมันจะล้นล้นสระเนาะฝนตกสองมือในน้ำมาเต็มสระ ตอนนี้น้ำลงแล้วเนาะค่ะน้ำน้ำบกลงหน่อยนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของแม่หมอก็จะมาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ชุดแรกที่เพิ่นให้มาต้องงวดเนาะค่ะชุดแรกที่เพิ่นให้มาต้องงวดเลขแม่หมอเลขแม่หมอเข้ามาแล้ว สองงวดเลยเด้อค่ะเลขแม่หมอเข้ามาแล้วสองงวดตรงๆเด้องวดที่ผ่านมาเนาะค่ะงวดวันที่ หนึ่งตุลาเขาเทิงหา เขาเทิงหาหก เขาเทิงหาเก้าเนาะค่ะเลขเพิ่นเนาะ วันนี้ก็ตามมาให้แล้วเนาะค่ะ ลงช่องถุงเงินพารวยเป็นครั้งแรกนะคะเลขแม่หมอนะคะลงช่องถุงเงินพารวยเป็นครั้งแรกนะคะ เอาค่ะผู้ใดยังบ่ทันได้เห็นคลิปแรกก้อนหน้านั้นลงไปต้องงวด กาผู้ใดสะดวกจด ก็เตรียมปากกาสมุดได้เลยเด้อค่ะเด้อบนล่างเด้อค่ะบนล่างเพิ่นจะมีตัวเน้นให้สี่คู่ แล้วก็ตัวกันให้สองคู่เพิ่นลงตองงวดเลยเด้อค่ะเลขของแม่หมอเนี่ยพอเลขออกแล้วเนาะค่ะหนึ่งตุลาออกเรียบร้อยเนาะค่ะเพิ่นมาให้ตองงวดเลยเด้อค่ะเพิ่นให้ตองงวดถุงเงินพารวยลงก่อนมูเลยเนาะค่ะเนาะ เลขแม่หมอนะคะบนล่างกลับด้วยจับคู่ให้ เจ็ดหนึ่ง สองแปดเจ็ดแปดสองหนึ่ง เน้นเด้อค่ะเพิ่นเน้นให้ยูซีคู่นี่ ตัวกันหนึ่งแปดกับสองเจ็ดเป็นตัวกันของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเป็นตัวกันนะคะเลขทั้งเบิดมี หกคู่นี่คือคลิปต่องวด คลิปต่องวดเนาะค่ะ มาเบิ้งโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแม่หมอเพิ่นให้ สี่คู่เน้นๆเลยเด้อค่ะสี่คู่เน้นๆถ้าผู้ใดมักทั้งเบิด ตัวเน้นของเพิ่นก็มีสี่คู่แล้วก็ตัวกันของเพิ่นมีสองคู่ผู้ใดมักชุดแรกที่ลงไปก้อนหน้านั่นคือชุดเต็ม ก็จัดไปได้เลยหรือผู้ใดบอกว่าเลขหลายคู่ กะมาเบิงชุดโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเพิ่นมีเลข สามโตให้เนาะค่ะเพิ่นเอาหลักร้อยมาให้ โค้งสุดท้ายบนล่างเด้อค่ะโค้งสุดท้ายให้มาที่เกตหนึ่งสองแปดเจ็ดแปดและสองหนึ่งเน้นเน้นเลยเด้อค่ะตกกันเพิ่นบอกมาเลยเด้อค่ะเน้นนะคะเน้น สามตัวจับคู่ให้ที่สองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดแปด มักจัด ขัดกับผ่านได้เด้อค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้เด้อ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง บ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิเข้าเลขสิหลุด แต่ว่าเลขแม่หมอนี่เพิ่นให้มาแล้ว สองงวดในช่องพี่นนทิยานะคะให้มาแล้วสองงวดในช่องพี่นนทิยาเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มาลงช่องถุงเงินพารวยเป็นงวดแรกนะคะเป็นงวดแรก เดี๋ยวให้แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอนะคะ เอาค่ะตัวนี้ตัวนี้คลิปต่องวดนะคะคลิปนี้คือคลิปต่องวด เพิ่นกันหนึ่งแปดสองเจ็ดเป็นตัวกันนะคะบ่รู้ว่าสิมาตัวกันบ่เนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอนะคะตัวนี้ คือต่องวดตัวนี้คือต่องวดเนาะค่ะ ต่อไปนะคะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายคือตัวนี้เด้อค่ะโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเด้อค่ะแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอเลยเด้อแคปหน้าจอเลยค่ะตัวนี้โค้งสุดท้ายนะคะ มักจัดขัดพานเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าถุงเงินพารวยจัดเรียบร้อยแล้วนะคะจัดเรียบร้อยเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดจัดไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้จะหาซื้อได้บ่หาซื้อได้บ่เนาะค่ะถุงเงินพารวยจัดเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะเอาค่ะจะให้แคปคู่เนาะค่ะแคปคู่ได้เลย แคปคู่ได้เลยนะคะมากระจัดเด้อค่ะเด้อแคปคู่เลยเด้อค่ะแคปคู่นะคะ เอาเห็นมือเนาะค่ะจะพยายามไม่ให้เห็น เอาค่ะโอ้ยล้มแหงเนาะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะโอ้ยล้มแหง แคปเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะกะผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปตัวเลขของแม่หมอนะคะก็ขอให้ ทุกคน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังมากกระจัดขัดกับพานหรือว่าเอาไปเทียบกับตัวเลขแนวทางทางอื่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพื่อเฮาได้ตัวเลขแนวทางมาจากทิศทางไหนก็ลองเอามาเบิ่งเทียบกันกับเลขแม่หมอ ตรงกัน ก็จัดไปเลยเนาะค่ะถ้าตัวเลขตรงกันก็จัดไปเลย เลขแม่หมอเพิ่นให้แต่ต่องวดเลยเด้อค่ะเลขแม่หมอให้ตั้งแต่ต่องวดถุงเงินพารวยลงเป็นคลิปแรกเลยเด้อค่ะเลขแม่หมอ เลขเกตหนึ่งนี่ดังคักเด้อค่ะท่านผู้ชมเกตหนึ่งดังมากแล้วก็เกตแปดก็ดังนะคะตอนนี้เกตหนึ่งเกตแปดหาซื้อยากอยู่ สองแปดก็น่าจะพอมีนะคะสองแปดน่าจะพอมีแต่เกตหนึ่งกับเกตแปดนี่หายากแต่สองแปดกับสองหนึ่งยังพอได้อยู่เนาะค่ะยังมี ยังมีฉลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่เด้อค่ะประมาณนี้นะคะสองเจ็ดกับอ่าสองแปดกับสองหนึ่งยังมีอยู่นะคะ ลองไปหาหยิบจาก หยิบจับ สลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยเนาะค่ะเนาะเอาจบคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน โชคดีเนาะค่ะเนาะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีในคลิป ของตัวเลขแม่หมอนะคะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะบ่มีผู้ใดหูว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ จบคลิปนี้แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีโชคดีนะคะขอให้ทุกคน ผ่านให้ได้ปลดล็อกให้ได้นะคะสวัสดีค่ะ